อืม บ่เอิ้นผู้ชายมากิน
สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อปลาเผาได้มื้อนี้ ปลาเผามื้อนี้
ชน
ปลาเผาเด้อมาเด้อมากินนำกันได้
เล่นบ่เยอะบ่ส่งเอาเมียในบ้านนี้
ปีนแล้วนี่
ยังเลย
สุกแล้วบ่จัก อันนี้ยัง หางยังบ่สุก ปลาเผามันคือดำเนาะ
มันไปเกินงอ
ชุบเลยนี่ชุบ
สามโตได้ มาเด้อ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  เอาตักตักตักคีบออกเออ คีบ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  คำมืดเลย โอ้แม่ข้าวสารคือหลายจัง
อะไร
สิได้กินอยู่บ่เด้
ไข่ ติด
มึง
อ่า
อย่าสั่น อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น อ่ากล่องมันก็บ่แจ้ง
กระโตกอ่อนได้
ชุบหมดเลย
สุกสุกสุก
เอาใส่กระบอกไป
ก็บ่อยาก
เฮ้ยกระบอก ยังอยู่ดอก
งงอยู่เนาะ
ที่ได้มาบ่กระปุ่น
ใช่ก็หมด
ตลาดก็บ่ได้มีพี่เจ้า
ถ้าถ้าจะไป
พุ่นเลย
โอ้
อืม
มันก็สูง
หาเงินคือบ่ต่ำ
คนก็มีกินยากระดูก
ใช่ว่าก็บ่ใช่ของอยาก
อย่างซี่โครงหมูอะ
มันได้จะถุงดำไฟ
ในสร้าง
คนละอย่าง
อันน้ำกัน ชื่อน้ำเนี่ย
มามา
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาจอกมา เอาบ่เมน
แกะ อ้าวโถ่ เห็นหน้าจะต้อม
ที่ bao aon เบิด เอาหมดแอะ แต่บอกมอนอะไรเงี้ย
กินเนี่ยเหม็นข้าวเบิดเลยเออ
สองคนกิน
กูอาศัยว่าสิกินข้าวนำมึงแต่มื้อนี้ฉันกูได้สิลงทุนย่างป่า
ผู้บ่าวหิวข้าว
ย่างข้าวอีอันนึ่งข้าวก็บ่นั้น
ยัง นึ่งข้าวยังเป็น
เอาอ่ะ อันนี้ก็เบิดคือกัน จักแม่นมื้อยังคันเบิดก็เบิดพร้อมกัน
เรือก็จะเรือติ
ยึดหนึ่งเนี่ยกินได้แต่สองข้าวสอง
ติ๊บข้าวบ่เอื้อมมันแฉลงเลยเอาไปทิ่มแล้วกินยามใดก็เบิดยามนั้น
คือกอปากเนี่ยหันเลยเราไปทิมเบิ้ง
เขาชวนเราไปเฉย
ตอนไปแล้ว
ไว้เห็นหูจัก
มันนี่แล้วเขาติดตัวไปขาย
อืม
อืม
จนไปแล้วครับว่าบ่ฮู้จักหยัง
อืมอืมอืม
ไปซื่อๆเราก็บอกให้ขี่มันเนาะไม่แม่นโดคันดำ
ได้ ได้ลาว
<laughs> ก็ขี่มาเลยเนาะแม่นบ่จัก
ลาว ลาวแล้วไปเอาเองเรา
อยู่ในธนาคารเลย
นี่นานี่นา
อืมกสิกร
บ่แม่นกรุงศรี
เพราะมันเราเคยไปกันที่ก่อนเลย เป็นมาต่อไป
ตั้งข้อธนาคารเลยบอกย่านพอดีลังน้ำตึ้ม
ยังอยู่ในทาง